ไวรัลที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ ก็ไม่พ้นกับหุ่นดีๆนะคะก็เทคนิคการลดน้ำหนักแบบหรือวิธีการควบคุมให้หุ่นของตัวเองเนี่ยดูดีตลอดใช่ไหมซึ่งถ้าเราพูดถึงวง K-ป๊อป เนี่ยทุกคนก็จะนึกวงขึ้นมาใน Blackpink นั่นเองค่ะวิธีการควบคุมน้ำหนักของเขายังไงนะการลดน้ำหนักของโรเซ่เนี่ยหรือการควบคุมอาหารเนี่ยโรเซ่จะไม่เข้มงวดกับมันเท่าไหร่นะลิซ่าเนี่ยเขาเป็นทุนเดิมตรงที่เขามีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ ถ้าพูดถึงไวรัลที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ ก็ไม่พ้นกับหุ่นดีๆนะคะ ก็คือเทคนิคการลดน้ำหนักแบบสวยๆหรือว่าหุ่นแบบดีๆ นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการลดน้ำหนักของตัวเองใช่ไหมคะ หรือวิธีการควบคุมให้หุ่นของตัวเองเนี่ยดูดีตลอดใช่ไหมเพราะเวลาที่หุ่นของเราดีเนี่ยเราใส่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันก็จะแบบดูมั่นใจตลอดเวลา ถ้าเราพูดถึงการลดน้ำหนักแบบสาวเกาหลีนะคะ หรือพวกดาราเกาหลีหรือว่าไอดอลเกาหลีนะคะ หรือวง K-ป๊อปของเกาหลีนะคะเขาก็จะมีวิธีการควบคุมน้ำหนักของเขาโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงวง K-ป๊อป เนี่ยทุกคนก็จะนึกวงขึ้นมาขึ้นมานะคะ ที่กำลังโด่งดังณตอนนี้เลยนะคะ ก็คือวง Blackpink นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่เปิดตัวมาแรกๆเนี่ยวง Blackpink เนี่ยเขาก็มีหน้าตาที่สวยใช่ไหม member ทั้ง สี่ คนเนี่ยนอกจากที่จะมีหน้าตาที่แบบเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็สวยนะคะ เขาก็ยังมีรูปร่างและหุ่นที่แบบโอ้โอ้ หลายๆคนนะอยากจะได้นะคะ ซึ่งแบมเป็นคนหนึ่งที่ถ้าฉันมีหุ่นแบบนั้นฉันก็จะใส่เสื้อผ้าบ่อยๆอะไรอย่างนี้ น่าจะมีหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะรู้กันว่า Blackpink เนี่ยเขามีวิธีการควบคุมน้ำหนักของเขายังไงนะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือเปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยก็คือคนที่ผอมที่สุดนะคะ ก็คือโรเซ่นะคะ เห็นเลยว่าโรเซ่เนี่ยมีหุ่นที่แบบโอ้โหเล็กจริงๆนะคะ แต่น้ำหนักของโรเซ่เนี่ยก็ไม่ได้น้อยที่สุดนะคะ แต่กลับกันเนี่ยเราจะเห็นว่าเออโรเซ่เนี่ยเขากินอยู่ตลอดเวลาเลยแบบถ้าเราเห็นแบบ Blackpink House นะคะที่ว่าโรเซ่เนี่ยกินตลอดแล้วเวลาโรเซ่กินอะแบบมันจะป่องๆอย่างเงี้ยคือน่ารักมากๆ แล้วแบมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเออถ้าเรามาค้นหาวิธีการลดน้ำหนักของสาวๆทั้งสี่คนเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะมีคนสนใจไหมนะคะ ซึ่งแบมคิดว่าแบมสนใจนะ เพราะว่าเขามีหุ่นที่แบบเออแตกต่างกันไปอย่างลิซ่าอย่างเงี้ยหุ่นของลิซ่าแบบมีไหล่ที่กว้างขายาวแขนยาว ซึ่งเป็นหุ่นที่แบบยากนะคะ ถ้าสาวๆ Blackpink เนี่ยเขาก็มีวิธีการควบคุมน้ำหนักนะคะมีวิธีออกกำลังกายแล้วก็บางอันเนี่ยที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะออกกำลังกายแบบอย่างหนักเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่าพร้อมกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสาวๆทั้งสี่คนเนี่ยเขาใช้วิธีการควบคุมน้ำหนักนะคะ อย่างไรถึงได้หุ่นแบบเป๊ะอย่างนั้นนะคะดูกันเลยค่ะ บัมขอเริ่มที่คนแรกนะคะก็คือพี่ใหญ่ของเรานั่นเองก็คือพี่จีซูนะคะเจ้าหญิงของวงนั่นเองนะคะซึ่งพี่จีซูเนี่ยนอกจากที่จะมีใบหน้าที่สวยแล้วเนี่ยก็มีหุ่นที่ค่อนข้างสมส่วนนะคะถ้าเราเห็นจากรูปถ่ายเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเออจีซูเนี่ยแขนของเขาเล็กนะแล้วเวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันดูสมส่วนกันไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเอยอะไรเอยแล้วแบบยิ่งใส่กระโปรงสั้นๆใส่ส้นสูงยาวๆจะเห็นขาที่แบบ มัน
มันเล็กจริงๆอะทุกคนนะ
แต่ในบางครั้งเนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ยจีซูเนี่ยน้ำหนักเยอะกว่าคนในวงหรือเปล่าเป็นเพราะลักษณะของเขาหรือเปล่านะคะอย่าเพิ่งโจมตีนะคะอาจจะเป็นเพราะลักษณะของเขานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยน้ำหนักที่จริงของจีซูนะคะแค่สี่สิบห้ากิโลนะคะและส่วนสูงของจีซูเนี่ยก็หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะซึ่งถ้าถามว่ามันพอดีไหมนะคะบัมคิดว่ามันพอดีและสมส่วนที่สุดนะคะแล้วเวลาที่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ทำให้ดูแบบสวยนะคะแล้วเวลาที่เราเห็นเขาจากแบบเวทีไกลๆอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว่าหุยมันดูสมส่วนกันไปหมดนะคะซึ่งจีซูเนี่ยเขาได้บอกนะคะว่าจีซูเนี่ยเป็นคนที่น้ำหนักขึ้นง่ายมากๆนะคะแบบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นง่ายนะคะแล้ววิธีการของเขาเนี่ยก็คือเขาจะไม่ควบคุมอาหารแบบซีเรียสนะคะแบบฉันต้องกินอันนี้อันนี้อันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยจีซูเขาบอกว่าเขาจะไม่ซีเรียสเรื่องอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาจะกินอาหารมื้อหลักๆนะคะก็คือสามมื้อนะคะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยจะไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะการที่กินอาหารแบบการที่แบบควบคุมอาหารแบบซีเรียสเนี่ยมันจะทำให้ไปส่งผลต่อสมองด้วยเพราะว่าเขาต้องใช้ร่างกายในการแบบแสดงใช่ไหมจีซูได้บอกมาอีกนะคะว่าจีซูเนี่ยไม่ชอบเข้าฟิตเนสออกกำลังกายนะคะเพราะนะคะว่าเออเขามีหุ่นอย่างเงี้ยเขาอาจจะเข้าฟิตเนสออกกำลังกายหรือเปล่าแต่จีซูบอกว่าการออกกำลังกายของเขาเนี่ยจีซูจะไม่เข้าฟิตเนสในการออกกำลังกายนะคะแต่จะเน้นนะคะการเผาผลาญไขมันเนี่ยจะเน้นไปในการเต้นมากกว่านะคะเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะซ้อมเต้นใช่ไหมก่อนที่จะไปออกคอนเสิร์ตก่อนที่จะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เวลาอย่างนั้นนะคะก็คือออกแรงให้เต็มที่แล้วก็เผาผลาญไขมันออกไปให้มากที่สุดนะคะซึ่งบัมคิดว่าเออถ้าเราเต้นอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราเต้นแรงๆอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเออเต้นมันก็ต้องใช้แรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วการเต้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่เผาผลาญไขมันนะคะก็เลยทำให้หุ่นของจีซูนะคะแบบสวยอย่างนั้นนะจ๊ะคนต่อไปเลยละกันเจนนี่นะคะซึ่งเห็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะแบบอุ้ยเจนนี่แบบดูแบบมีน้ำมีนวลนะคะในโซโล่ของเจนนี่นะคะที่เห็นแบบเจนนี่คนเดียวเลยนะคะก็ทำให้เห็นได้ว่าเจนนี่เนี่ยค่อนข้างมีน้ำมีนวลแล้วคนดูน่ารักกับทุกคนแบบดูสมส่วนไปทั้งหมดนะคะน้ำหนักจริงๆของเจนนี่แล้วเนี่ยถ้าบอกไปเนี่ยทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเจนนี่เนี่ยดูตัวเล็กที่สุดในวงใช่ไหมคะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักจริงๆของเจนนี่นะคะห้าสิบกิโลถ้าเทียบกับ member ในวงนะคะก็คือเยอะที่สุดนะคะแต่ เจนนี่น่าจะเป็นคนที่รูปร่างดูเล็กด้วยไง มันก็เลยทำให้แบบดูผอมนะคะ การออกกำลังกายของเจนนี่เนี่ย เจนนี่นะคะจะเน้นไปในการเล่นโยคะนะคะ และพิลาทิสนะคะ เป็นประจำนะคะ การที่เล่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้ใช้มากสุดใช่ไหมมันจะทำให้การเผาผลาญเนี่ยดีขึ้นนะคะ และการกินอาหารนะคะ หลังจากออกกำลังกายเนี่ยเจนนี่ก็จะกินอาหารนะคะ ซึ่งเป็นอาหารคลีนนะคะ ที่เราเรียกกันว่าผักสลัดหรือแบบอกไก่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่มีไขมันอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อของเรานะคะ แบบฟิตมากขึ้น หรือกินน้ำผลไม้ดีท็อกนะคะ เป็นประจำเพื่อให้แบบเอาสิ่งสกปรกออกไปจากร่างกายนะคะและเจนนี่ก็บอกนะคะว่าในช่วงที่แบบจะต้องโปรโมทเพลงแบบเร่งด่วนเนี่ยอย่างแบบการ comeback อย่างเงี้ยเจนนี่ก็ได้พูดหลุดไปในรายการนะคะว่าเออเจนนี่เนี่ยได้ฟิตหุ่นนะคะ ช่วงสะโพกหรือช่วงเอวเนี่ยจนแบบบาดเจ็บนะคะ ซึ่งก็รู้กันเลยว่าเจนนี่เนี่ยน่าจะชอบในการออกกำลังกายนะคะว่าวิธีนี้เป็นวิธีการลดน้ำหนักของเธอนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ทุกคนจะต้องทำตามนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีวิธีการลดน้ำหนักในแบบของตัวเองนะคะ ส่วนสูงของเจนนี่เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ แต่ถ้าวัดกับน้ำหนักแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ดูว่าเออเจนนี่เนี่ยเป็นคนที่สมส่วนนะคะ แล้วเวลาที่ใส่ส้นสูงเนี่ยเราจะเห็นว่าเจนนี่เนี่ยจะใส่รองเท้าบูทหรือว่าส้นสูงอยู่ตลอด ต่อไปนะคะมาที่โรเซ่ของเราเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งโรเซ่เนี่ยทุกคนอาจจะแบบอุ้ยอยากจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าโรเซ่เนี่ยถ้าดูในนั้นเนี่ยก็เป็นหุ่นแบบค่อนข้างแบบใครๆหลายๆคนอยากได้เลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นกันในรายการอะโรเซ่เป็นคนที่ค่อนข้างกินเก่งนะคะ และน้ำหนักของโรเซ่นะคะอยู่ที่ สี่สิบหก กิโลนะคะ และส่วนสูงในสูงที่สุดในวงนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ เราเห็นว่าเออมันสมส่วนนะทั้งขาทั้งแขนอะไรอย่างเงี้ยมันยาวมันดูแบบดีไปหมดเลยอะการลดน้ำหนักของโรเซ่เนี่ยหรือการควบคุมอาหารเนี่ยโรเซ่จะไม่เข้มงวดกับมันเท่าไหร่นะคะ หรือจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคือโรเซ่เนี่ยจะเน้นเป็นกินอาหารคลีนนะคะ อย่างแครอทบ้างพริกหยวกบ้างจะกินผลไม้นะคะ แทนขนมขบเคี้ยว เพราะว่าจะได้ไม่มีไขมันจะได้ไม่มีแป้งทำให้แบบเออสะสมในร่างกาย เน้นกินอาหารนะคะ ให้ครบสามมื้อสามคนที่พูดมาเนี่ยก็คือจะเน้นกินอาหารให้ครบสามมื้อหมดเลยนะคะการออกกำลังกายเนี่ยโรเซ่เนี่ยจะออกกำลังกายนะคะ ก็คือจะเป็นการเล่นพิลาทิสนะคะ เหมือนเจนนี่เลยสามครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองเราเห็นกันอยู่แล้วมันน่าจะเป็นทุนเดิมของเขานะคะ ที่โรเซ่เนี่ยหุ่นของเขาน่าจะเป็นแบบหุ่นผอมๆอย่างนั้นอยู่แล้ว มันก็เป็นเสน่ห์เวลาที่ใส่อะไรมันก็ดูแบบโอ้โหสะดวกไปหมดนะคะต่อไปมาที่คนสุดท้ายกันเลยค่ะ แขนขายาวนะคะ หรือว่าคนสวยของเรานั่นเองลิซ่า Blackpink นะคะ เราจะเห็นเลยว่าลิซ่าเอวที่ค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันดูสมส่วนกันไปหมด เวลาที่ลิซ่าเต้นเนี่ยมันจะทำให้ลิซ่าเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ เพราะว่าแขนลิซ่าเนี่ยยาวขายาวเอวเล็กอะไรเงี้ย แล้วเวลาที่ใส่แบบเห็นเอวเงี้ยมันทำให้แบบ ดูสวยนะคะ ถ้าตามที่หามาเนี่ยก็คือลิซ่าเป็นคนที่ระบบเผาผลาญในร่างกายเนี่ยดีอยู่แล้ว ก็คือเวลากินอะไรเข้าไปเนี่ยการขับถ่ายเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วทำให้ไขมันพวกนั้นมันไม่สะสมและไม่ซ่าเนี่ยบอกได้เลยว่าลิซ่าเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่สาวๆหลายๆคนคิดกันนะคะ ก็คือไม่ชอบออกกำลังกายเพราะว่ามันเหนื่อย นะคะ แต่เน้นกินเป็นดีท็อกนะคะ ก็คือหลังจากกินสามมื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะดีท็อกเพื่อให้แบบให้แบบกากอาหารมันออกไปเงี้ยให้มันไม่สะสมนะคะ ซึ่งเนี้ยก็เป็นวิธีที่ดีนะคะสำหรับสาวๆที่แบบอยากจะควบคุมน้ำหนักให้มันไม่แบบปี๊ดจนเกินไปนะคะ ถ้าเราเห็นกันเนี่ยก็คือลิซ่าเขาจะเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ออกกำลังกายเขาจะเน้นไปในการเต้นมากกว่าก็เหมือนกับหลายๆคนนะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่ได้ชมกันไปที่ได้ฟังกันไปนะคะ ก็คือเป็นเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ซึ่งแบมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีการลดน้ำหนักแบบแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนมากเขาจะไม่ควบคุมอาหารนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พลังงานในการแบบทำในการทำกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสาวๆทั้งสี่คนเนี่ยเขาต้องเต้นไง แต่สำหรับเราอะเราคงไม่ได้มาเต้นทั้งวันแบบเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมอาหารกันนะคะแบมคิดว่าเราควรที่จะมีวิธีการลดน้ำหนักสำหรับตัวเองนะคะสำหรับใครที่มีวิธีการลดน้ำหนักแบบดีๆนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกันเล่นๆได้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแบมหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะ มาเป็นกำลังใจมาคุยเล่นกันได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย